วันนี้จะมาเสนอในเรื่องวิธีการ ดูดูการทำงานของปุ่มเคาน์เตอร์นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็มาดูที่หน้าจอเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ กดไปที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วเห็นปุ่มเคาน์เตอร์ตรงนี้ไหมครับผมกดไปนะครับผม นะครับมันจะเป็น สี่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกเลยนะครับผม Total Counter นี่นะครับกด นะครับก็จะ สังเกตว่าจะมีปริ้นกับสแกนนะครับอันนี้ให้เราดูนะครับว่าเราใช้งาน อะไรไปบ้างนะครับสมมุติปริ้น มันก็จะโชว์ว่า small large total small ก็คือไซส์เล็กปริ้นไปเท่าไหร่ large นี่ก็ไซส์ใหญ่ปริ้นไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะรวมออกมาเป็นตรงนี้นะครับ ต่อไปก็กดโค้ดมาดูตรงที่สแกนเคาน์เตอร์ อ่ามันก็จะแสดงให้เห็นว่าอ่าเรา สแกนไปเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่นะมันจะมี copy fax network แล้วก็จะรวมออกมาเป็นสแกนให้เราเห็นตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็กดปิดไปแล้วกด return ต่อไปมาฟังก์ชัน print out counter อันนี้นะครับ อันนี้ก็หมายความว่ามันจะ print Meter ทั้งหมดออกมาที่เราสแกนหรือถ่ายอะไรเนี่ยมันจะบอกให้เราหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองทำดูก็กดไปที่ print นะครับ เสร็จแล้ว งานก็จะออกมานะครับ มันจะปริ้นออกมา ให้เราเห็น นะครับอ่าสังเกตนะครับผม ดูนะครับมันจะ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 บอกเลยนะครับ print counter copy เท่าไหร่กี่แผ่นกี่แผ่นก็จะบอกรายละเอียดมาหมดตรงนี้ สแกนกี่แผ่นมันก็จะบอกหมดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็มี copy สีหรืออะไรขาวดำก็จะบอกมาหมดเลยนะครับ แฟกด้วยนะครับทุกอย่างเลยนะครับผม จะแสดงสถานะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่อะไรเนี่ยมันจะปริ้นออกมาให้เราเห็น นะครับผม ต่อไปปุ่ม Department Counter นี่นะครับ อันนี้ไว้สำหรับดูรหัสนะครับต้องการดูรหัสไหนก็ใส่รหัสนั้นเข้าไปนะครับมันก็จะแสดงให้เห็นออกมาอ่าอย่างเช่นนะครับผมใส่รหัสที่ผมจะต้องการดู เสร็จแล้วกดโอเค แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่งฮะมันจะโชว์มาเป็นสามฟังก์ชันให้ดู ฟังก์ชันแรกเลย Print Counter มันก็จะแสดงให้เห็นว่าเราใช้ print ไปเท่าไหร่นะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรพวกนี้ มันก็จะแสดงให้เห็นไอ้ที่รหัสที่เราใส่เข้าไปนะครับผม เสร็จต่อไปอันนี้ก็คือสแกน อันนี้ก็ดูการสแกนนะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรประมาณนี้เท่าไหร่มันจะมีบอกหมดเลย ต่อไปก็แฟกก็เหมือนกันนะครับผม มันก็จะแสดงให้เห็นด้วยว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นะครับผม ส่งเท่าไหร่รับเท่าไหร่มันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วกด close แล้วกด return กลับอีกทีหนึ่ง แล้วจะมาในหัวข้อ Department Management เนี่ยครับ อันนี้ก็หมายความว่าไว้สำหรับตั้งรหัสนะครับ อันนี้มันต้องใช้ขั้นตอนยาวนิดนึง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อันนี้ก็คือจบขั้นตอนการดู สถานะของปุ่มเคาน์เตอร์นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม